เทศบาลตำบลหัวล่ออำเภอเมืองชลบุรีจัดโครงการคืนความสุขให้กับประชาชนนำทหารออกหน่วยแพทย์เคลื่อนที่ให้บริการประชาชนนะคะและก็เปิดเวทีแสดงกิจกรรมบันเทิงให้ผู้ร่วมกิจกรรมค่ะ ที่โรงเรียนดอนหัวล่อ ตำบลดอนหัวล่อ อำเภอเมืองจังหวัดชลบุรี มีการจัดโครงการคืนความสุขให้กับประชาชน ร่วมปลองดองสมานฉันท์ชาวดอนหัวล่อประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด และโครงการอำเภอยิ้มเคลื่อนที่ โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อสร้างความปลองดองของคนในสังคม สลายแนวคิดที่แตกแยก ตลอดจนเป็นการสร้างจิตสำนึกให้กับทุกกลุ่มมีความรักสามัคคีตามนโยบายของคณะรักษาความสงบแห่งชาติหรือคสช.บรรยากาศภายในงานมีการจัดกิจกรรมต่างๆ ประกอบด้วยการแสดงวงดนตรีมวลชนสัมพันธ์จากมณฑลทหารบกที่ สิบสี่ การออกหน่วยแพทย์เคลื่อนที่ การให้ความรู้ด้านกฎหมาย บริการฉีดวัคซีนป้องกันโรคพิษสุนัขบ้า มอบแว่นสายตาให้ผู้สูงอายุและผู้ด้อยโอกาส ตัดผมฟรี จำหน่ายสินค้าราคาถูกและกิจกรรมอื่นๆอีกมากมาย